จะปรุงนะคะ ใส่เครื่องทุกอย่างลงไปข่าตะไคร้ใบมะกรูดตำมะเขือ ตำ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า ผงนัว น้ำปลาเกลือนี่แหละค่ะ หมกลูกบะคอแต่สิมกใส่ใบตองค่ะสิอบเอามื้อนี้ หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดขนาด หมกลูกปลาช่อนเรา หมกบานๆ หมกบักใหญ่เนาะยายเนาะ
เยอะ
สิอบใส่หม้ออบ
กินกับบ่เบิด
ได้สามหมกนี่แหละค่ะ ได้วางสามหมก ควัดลงให้มันหมด ควัดลงให้มันหมด ลูกปลาข้อ
อย่าพาออกไป
ได้สามมกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทามกบัดนี้ ทาอบ อบแห้งๆ
ตากแดดอีกอันนี้
อืมอันนี้ก็มีเลยฮ้อนในแทนบรรยากาศแล้วเด้อจ้า
ช่วงให้สวยเลยป้าติ่ง
โตบ่ได้น้อยปานใดพี่น้องเอ้ยมันผู้ดีโตแบบส่ำนิ้วก้อยนิ้วก้อยนี่ลูกปลาคอ
คำละโต
คำละโตเลยแกงใส่หน่อไม้ส้มกับแซ่บอันนี้ค่ะ เท่ากับมกมันนี่ หมกลูกปลาช่อนค่ะ ปลาคอนา ปลาคอเจนามากินมาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะเด้อ
คือโตนัดกันอยู่ว่าเสื้อสาม
มานะคะ